สวัสดีครับคุณพ่อทองอินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีค่ะคุณ
ครับ
ทองอิน
พ่อทอง
ผม
ครับสวัสดีครับ
อินค่ะ
มากันหลายช่องครับท่านผู้ชมเนาะติดตามเป็นคลิปแรก
อ่า อ่า
ผมยินข่าวว่าพ่อทองอินนี่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นฮ้อนครับเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่าเสื้อนี่บ่เคยใส่ล่ะครับหน้าฮ้อนถอดเลยครับก็ขอโทษขออภัยได้หลายเนาะครับเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นถนัดถอดเสื้อเพิ่นล่ะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณพ่อทองอิน
ครับผม
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับรายละเอียดครับ
มื้อแรกฝันจังซี่เด้อสินอนหลับแน่บ่หลับ
อืมครับ
ฝันเขามาย่อสวงนี่
ห้วยมันไผล่ะมาสร้างวัดหยอกแท้
ผีหลอกนั่นล่ะคือว่าบัดก็ลุกขึ้นมามันส่องมึงง่วงหน้าง่วงหลัง
ครับ
บ่เห็นเดี๋ยวมื้อเช้ามากเจ้าของก็มาแก้ความฝันให้พวกมานำกันนั่นล่ะ
ครับ
พ่อก็ได้สิเข้าหกหกสิบปีนี่
หกสิบปี
หมอนั่นว่าไอ้โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นว่าจะได้ห้าสิบเก้าเพิ่นว่าเออ
อันผู้ที่มาย้อสวงนั่นบ่ครับ
บ่ไอ้ไอ้มาแก้ความฝันให้บัก
โอ้
คนนำกันนั่นล่ะฟัง
โอ้ชาวบ้านฟังนำกันเพื่อนบ้าน
ครับ บาดนี้ยามมื้อแลงมามันออกหกศูนย์อันเลขลาวนั่น
ครับ
ห่วยบักผายมันขาดลาบกูตัวนี่ว่า
อืม ครับผม
กะทินะ
อืม
เออบาดนี้ขึ้นต่อมามันฝันบาดนี้ฝันบาดนี้คือจังเมืองลาวมันแตกนี่ล่ะบ่จักกบจักเขียดเต็มขีบเจ้าของก็ลากมาไว้ลากว่าเป็นกระสอบเป็นสอบเป็นสอบลากมาไว้กองญี่ปุ่นเด้
ครับ
บาดนี้นี่บาดนี้เจ้าของอันมันก็มาพ่อกับปรับปรับร้อยยี่สิบเออ
ปรับอิหยังครับร้อยยี่สิบ
ปรับมันข้างหัวคิวนี่ล่ะ
โอ
เอ้ อคือจังเขาสิมามาเอาคืนนี่นะมันมันมันบ่เอาคืนหรอกแต่ว่าเก็บค่าหัวคิวมันบ้านซะ
ครับ
ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่ามันสิเป็นอะไรกบกับเขียดนี่มันมันสิ
เก็บข้าวเคี่ยวเอากบเอาเขียดเข้ามานี่
แม่น
จากฟังลาวนี่ครับ
แม่น
เขามาฟังไทย ครับคืออาจ
เนี่ยบักหลายเดี๋ยวมันมันมันสิใส่รถก็สิได้สองรถพุ่นแล้ว
ครับ อาตัวแน่นอนเนาะครับ
จักมันสิเป็นตัวไหนเท่านั้นเลข
ก็สิหนึ่งสองศูนย์แล้วครับเพราะว่าร้อยยี่สิบบาท
เออ
เนาะครับ
กบกับเขียดมันมันเลขกบเลขเขียดมันเป็นตัวไหนเท่านั้นอืมอืม
เลขกบนี่ก็เก้า เลขเขียดนี่มันสิเป็นตัวไหนล่ะครับ เขียดมันกับ
เป็นสี่เนี่ย
บ่าว
เป็นเลขสี่บ่ครับ
เป็นสี่เนี่ย
บ่าวแอมคะ
ครับผม
สี่
สาวนิ้งเคยไปตามความฝันแบบนี้ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นคนเอากบก็เอาเขียดมาให้
ครับ
อืม
เลขออกเก้าสองค่ะ
เก้าสองบ่
อืม
ค่ะ
เอาเก้าสองกับเก้าสี่เนาะกันไว้นำ เก้าสองกับเก้าสี่
นี่ล่ะมัน มันก็มีเท่านี้ล่ะ
แล้วอายุพ่ออายุจักปีคะหกสิบหรือห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าสิเข้าหกสิบเดือนกันยายน
โอ
โอ
นี่ติ้
้
เออ
เอาห้าเก้า
อืม
ห้าเก้าย่างหกสิบ
ครับผม
แม่น
บาดนี้ผู้ผีมาย้อสวงเป็นยังไงล่ะครับบาดนี้ ได้บอกเลขบอกหยังบ่ครับ
บ่บ่บ่ อันมันแต่สิเคิมเท่านั้นเลย
อืม
ย่อสวงเลย
เออมันหยอทางหลังนี่ คือเจ้าเลยงวกหาผู้ใดเห็นมาเออ
อืม
โอ้ โอ้
ครับ
โอ้
แต่ว่า หมออยู่นำกันน่ะตาน้องนั่นใจตัวตาน้อง
บ่ เออตามเลย
ตาน้องถือยอสองเถื่อ
โอ้
ยอสวงน่ะ
บ่
อืมแต่ว่าคนคนคนละเดือน
โอ้ คนละเดือนบ่
เออ
อืม
น่ะ
เพราะว่าวังนี่วังอันสี่ห้ามื้อนี่ได้ยอสวงเฮาเออ้
ผีขี้ดื้อ โอ
เนื้อเขาเวียนแน่นอน
เออ เฮาก็ว่าหกศูนย์บ่เฮาว่า บักทีว่าบ่บ่แม่นเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ก็หกศูนย์เด็กเรา
เออมันออกหกศูนย์
อืม
เออ
อันผียอสวงนี่เป็นนอนอยู่ไสแล้วคุณพ่อจังให้ยอ
อยู่ไอ้นี่อยู่ไอ้สวนป่านี่
โอ้
ไปเข้าเวร
อาจ
โอ้ไปเขาเวียน
เอาเวียน
อืม
อาจสิมาหกศูนย์ก็ได้เด้เนาะครับเนาะ
มันก็มีส่วนบ่จักแล้ว
ห้าเก้าหกศูนย์ก็ได้เด้
อืม
ย่อสวง
ครับ
บางทีนี่
สอสอ
ฝันแม่นก็แม่นได้คือปีกายอย่างปีกายนี่ พอฝันว่า อัน ในความฝันนั่นเอื้อยเอื้อยว่า นายอิน ข้อยถูกเรียกข้อยให้เจ้า ผู้ละห้าร้อยเด้อกับนาปี กับเมียเมียพ่อเนี่ย
ครับ
บานี้มื้อเช้ามาเขาไปใส่เลขเล่า คือเทิงบนเทิงล่างเทิงสามโตเทิงโตด
เขาจังจัง
แน่นอนเนาะครับ
ได้เงินหกหมื่น
ป้าโถ
อืมคักคักคักโอ้
เออ
เอาครับท่านผู้ชม
เออ
คุณพ่อเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ
อีดีเออ
ก็ ขอให้มีโชคใหญ่ครับ คุณพ่อทองอินทร์ของเราครับ ทีมงานเบาแอมระทงนี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อย
สิบหกเมษา
เมษาค่ะ
เออสิบหก
ค่ะ
เมษา
ค่ะจะเข้าสงกรานต์แล้วค่ะบ่าวแอม
มันหลวงมันหลวงขอโทษขออภัย
อืม
มันแดดหลายเนาะครับคุณพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
สิบหกเมษายนครับ เอฟ ซี
ครับ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อทองอินครับเอาฟันธงให้ขาดเบิ้งตัวใดกันแน่ครับคุณพ่อมากมากนี่ครับ ให้ขาดขาดเลยครับ
แต่เก่ายามฮ้อนอยู่เขาก็ว่าแม่น เอาสิเลย เขามักหาสาม
ห้าสาม
ห้าสามเนาะครับเนาะ
เออ เพราะมัน
เด่นเลยบ่ครับนี่
มันจะเคยเคยออกนะ
ครับ
ห้าสาม
มักแห้งแม่นบ่คุณพ่อ
ก็คือคือว่ามันเบิ่ง
ฟันธงมาแล้วห้าสาม
ความคิดว่าหาสาม
ค่ะ
สามตัวเหรอครับคุณพ่อบาทนี่
นะ ก็สิเป็นสามหาสามมันสิที่
หาม
สามห้าสาม
ก็เออ
เลขหาม
เออ
อืมเอา
สามห้าสาม
ลองเบิงลองเบิงครับ
เออก็ ลองเบิ่งอันนี้เป็นความ
ความมักเนาะค่ะเนาะอัน
เชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ครับ
อ่า
นี้เป็นเลขมัก
แมนครับ
เออ
เลขมากเนาะ
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวนี้เป็นเลข
ค่ะ
แม่น
มากครับ มีอย่างอีกครับคุณพ่อบาทนี่
บ่มีแล้ว
โอ้ยขอบคุณได้หลายครับคุณพ่อทองอินครับขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณพ่อทองอินค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อทองอินค่ะพ่อทองอินนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นนอนอยู่เฮือนเพิ่นนี่ละอยู่ใต้ตารางเฮือนเพิ่นว่า
ครับขอบคุณคุณพ่อทองอินครับ
ลามีผีหลอกเพิ่นว่ามาหยอสวงเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าค่ะ ฝันต่อไปอีก ว่าคือจังเมืองลาวแตกเพิ่นว่าในความฝัน กบเขียดนี่เต็มเพิ่นว่าหลายแห้งเพิ่นว่าเพิ่นก็ จับใส่กระสอบเพิ่นว่าลากมาเพิ่นว่าลากมาเป็นสอบเป็นสอบเพิ่นว่าละมี นายหน้าเนาะค่ะมีนายหน้ามา มาบอกว่า เจ้าต้องเสียค่าคิวเด้อเพิ่นว่าค่าหัวคิวเนาะค่ะค่าหัวคิวเอาเข้ามาประเทศไทยเนาะค่ะต้องเสียค่าหัวคิวเพิ่นว่าค่ะ หัวคิวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพิ่นว่าค่ะ พ่อทองอินเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์เป็นเลขค่าหัวคิวกบเพิ่นว่าค่ะ ค่ะแล้วก็สามห้าสาม สามห้าสามนี่เป็นเลขมักเพิ่นว่าค่ะเลขมักแห้งเพิ่นว่าค่ะ ห้าเก้าห้าเก้านี่เป็นอายุของพ่อทองอินเนาะค่ะ พ่อทองอินนี่อายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบค่ะห้าสิบเก้าปีย่างหกสิบปีเนาะค่ะห้าสิบเก้านี่เต็มแล้วเพิ่นว่าหกปีที่หกสิบนี่กำลังย่างเพิ่นว่าค่ะแต่บ่ทันเต็มเนาะค่ะ ห้าสามห้าสามที่แอดวงกลมให้เนาะค่ะเป็นเลขมักของพ่อทองอินพ่อทองอินว่ามักแห้งเพิ่นว่าเลขสองตัวนี่เพิ่นว่าเพราะว่า สุเทือมันเคยออกช่วงนี้เพิ่นว่าก็เพิ่นสิมักเนาะค่ะช่วงนี้มันน่าจะเป็นห้าสามเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อทองอินค่ะที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อทองอินเบิดสุขุสุคนค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ